สรุปการวัดผลและประเมินผลการศึกษานะครับ การวัดผลการศึกษา Educational Measurement หมายถึงกระบวนการในการกำหนดหรือหาจำนวนปริมาณ อันดับ หรือรายละเอียดของคุณลักษณะ หรือพฤติกรรมความสามารถของบุคคลดำเนินการอย่างมีขั้นมีตอน เป็นระเบียบแบบแผน จะทำให้ได้ตัวเลข หรือข้อมูลที่จะนำไปบรรยาย บอกจำนวน หรือระดับของสิ่งที่ถูกวัดนะครับ ส่วนการประเมินผลทางการศึกษา Educational Evaluation หมายถึงกระบวนการในการตัดสินใจสรุปคุณลักษณะหรือพฤติกรรมของนักเรียนว่ามีคุณภาพดีในระดับใด โดยอาศัยเกณฑ์อย่างใดอย่างหนึ่งในการเปรียบเทียบนะครับ องค์ประกอบ 3 ประการในเรื่องของการวัดและประเมินผลนะครับ 1. ผลของการวัด Measurement หมายถึงทำให้เราทราบสภาพความจริงของสิ่งที่จะประเมินว่ามีปริมาณเท่าไหร่ มีคุณสมบัติอย่างไร เพื่อที่จะนำข้อมูลนั้นไปพิจารณานะครับ 2. เกณฑ์การพิจารณา Criteria ในการที่จะตัดสินใจหรือลงสรุปเรื่องใด จะต้องมีมาตรฐานสำหรับสิ่งที่จะเปรียบเทียบกับสิ่งที่ได้จากการวัดนะครับ และ 3 นะครับ การตัดสินใจ Decision เป็นการชี้ขาดหรือสรุปผลการเปรียบเทียบ ระหว่างผลของการวัดกับเกณฑ์ที่กำหนดว่าสอดคล้องกันหรือไม่ การตัดสินใจที่ดีจะต้องอาศัยการพิจารณาอย่างถี่ถ้วน กระทำอย่างยุติธรรมนะครับ การวัดผลประเมินผลการเรียนการสอนประกอบด้วย 1. การประเมินก่อนมีการเรียนการสอน หรือว่า pre-test นะครับ เพื่อตรวจสอบระดับสติปัญญา ความพร้อม ความสนใจ ค่านิยม เป็นต้นนะครับ 2. เป็นการประเมินขณะทำการเรียนการสอนนะครับ เพื่อปรับปรุงการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ และ 3 นะครับ การประเมินผลเมื่อสิ้นสุดการเรียนการสอน เพื่อตรวจสอบความสำเร็จในการเรียนรู้นะครับ ตามปกติในการวัดผลจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ด้าน ได้แก่ การวัดในเรื่องของพฤติกรรมด้านพุทธิพิสัย Cognitive Domain เป็นพฤติกรรมทางด้านสมองและสติปัญญา โดยแบ่งได้ดังนี้นะครับ ข้อ 1 ความรู้ความจำ Knowledge ก็คือความสามารถในการที่จะจดจำกับความรู้ที่รับไปนะครับ ข้อ 2 ความเข้าใจ Comprehension ก็คือความสามารถในการตีความ แปลความ และขยายความนะครับ ข้อ 3 การนำไปใช้ Application ก็คือความสามารถในการนำความรู้ ความสามารถที่ได้จากการเรียนรู้เนี่ยมาประยุกต์ใช้นะฮะ ข้อ 4 การวิเคราะห์ Analysis ก็คือความสามารถในการหาข้อเท็จจริง หาความสำคัญ และหลักการต่างๆของสิ่งนั้นนะครับ ข้อ 5 การสังเคราะห์ Synthesis ก็คือความสามารถในการรวบรวมเข้ามารวมกัน หรือทำให้เกิดเรื่องใหม่สิ่งใหม่ขึ้นนะครับ ข้อ 6 การประเมินค่า Evaluation ก็คือความสามารถในการตัดสินสิ่งต่างๆ โดยมีเกณฑ์หรือมีมาตรฐานเป็นเครื่องตัดสินนะครับ ต่อมานะครับ พฤติกรรมด้านจิตพิสัย affective domain เป็นพฤติกรรมทางด้านจิตใจที่แสดงออกมาในรูปของค่านิยม เจตคติ ความสนใจนะครับ และด้านที่ 3 นะครับ ด้านทักษะพิสัย Psychomotor Domain เป็นพฤติกรรมที่เกี่ยวกับทักษะในการเคลื่อนไหว ในการใช้อวัยวะต่างๆของร่างกาย ตลอดจนการประสานงานของประสาทและกล้ามเนื้อนะครับ ปัจจุบันอาจแยกลักษณะการประเมินผลจากข้อมูลออกเป็น 2 วิธีก็คือ 1. การประเมินผลแบบอิงเกณฑ์ Criterion Reference Evaluation นะฮะ ก็คือการวัดเพื่อต้องการทราบว่าบุคคลนั้นๆ มีความสามารถถึงเกณฑ์ที่กำหนดไว้หรือไม่นะครับ และวิธีที่2นะครับ เป็นการประเมินผลแบบอิงกลุ่ม Norm Reference Evaluation นะฮะ ก็คือเป็นการวัดเพื่อเปรียบเทียบคะแนนของบุคคลใดบุคคลหนึ่งกับบุคคลอื่นนะครับ คุณลักษณะที่สำคัญของเครื่องมือในการวัดผลนะครับ ผลของการประเมินจะถูกต้องมากน้อยเพียงใดนั้น ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 6 ลักษณะดังนี้นะฮะ 1. ความเที่ยงตรง validity 2. ความเชื่อมั่น reliability 3. ประสิทธิภาพในการใช้ efficiency 4. อำนาจจำแนก discrimination 5. ความยุติธรรม fair และ 6 นะครับ ความสะดวกในการใช้ ease of use สำหรับความเที่ยงตรงนะครับ ประกอบด้วย 1. ความเที่ยงตรงตามเนื้อหา Content Validity ก็คือเครื่องมือที่วัดได้สอดคล้องกับเนื้อหาที่ต้องการวัด และสามารถวัดได้ครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมด 2. ความเที่ยงตรงตามโครงสร้าง Construct Validity ก็คือคุณลักษณะของเครื่องมือที่สามารถวัดคุณลักษณะหรือพฤติกรรมที่ต้องการจะวัดได้ถูกต้องนะฮะ 3. ความเที่ยงตรงตามสภาพ Concurrent Validity ก็คือความสามารถของเครื่องมือที่ทำให้ผลของการวัดสอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงของผู้ตอบนะครับ และข้อ 4 นะครับ ความเที่ยงตรงตามพยากรณ์ Predictive Validity ก็คือคุณลักษณะของเครื่องมือที่สามารถวัดได้ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง และผลที่ได้นั้นสามารถนำไปใช้พยากรณ์อนาคตได้ถูกต้องนะครับ เครื่องมือที่ 2 คือความเชื่อมั่น Reliability ก็คือคุณลักษณะของเครื่องมือที่สามารถวัดได้ผลคงที่แน่นอนไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะวัดกี่ครั้ง กี่หน เมื่อไหร่ ที่ไหน ถ้าสิ่งที่ถูกวัดนั้นคงที่ก็คือความเชื่อมั่นนะครับ เครื่องมือที่ 3 คือประสิทธิภาพในการใช้ efficiency ก็คือคุณภาพของเครื่องมือที่สามารถให้ผลของการวัดได้มาก และถูกต้องโดยลงทุนในด้านต่างๆน้อย เช่น ใช้เวลาน้อย ใช้เงินลงทุนน้อย ใช้แรงงานในการวัดน้อยลง เป็นต้นนะครับ เครื่องมือที่ 4 คืออำนาจจำแนก discrimination ก็คือความสามารถของเครื่องมือในการแบ่งหรือแยก หรือตอบได้ว่าผู้ตอบหรือผู้ที่ถูกวัดคนใดเก่งกว่าอ่อนกว่า หรือมีทัศนคติที่ดีหรือไม่ดีกว่ากันนะฮะหรือมีลักษณะที่ต้องการมากน้อยกว่ากันอย่างไรนะครับ เครื่องมือที่ 5 ความยุติธรรม fair ก็คือการไม่ก่อให้เกิดการได้เปรียบหรือเสียเปรียบในหมู่ผู้ที่เข้าทำการวัดด้วยกัน คุณลักษณะข้อนี้มีความจำเป็นมากเมื่อต้องการนำผลของการวัดมาเปรียบเทียบกันนะครับ โดยเฉพาะในการวัดเพื่อประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับ และเครื่องมือที่ 6 นะครับ ความสะดวกในการใช้ ease of use ก็คือใช้ง่าย ใช้สะดวก มีคำชี้แจงชัดเจน ในการใช้เครื่องมือไม่ต้องอาศัยอุปกรณ์อื่น ๆ ที่ยุ่งยากมากมายนะครับ ผู้ที่ใช้เครื่องมือก็ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญ ก็สามารถใช้ได้นะครับ จุดมุ่งหมายของการวัดและประเมินผลการเรียนรู้นะครับ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ 2551 มีอยู่ด้วยกัน 2 ประการก็คือ 1. เพื่อพัฒนาผู้เรียน และ 2 นะครับ เพื่อตัดสินผลการเรียน ในการกำกับดูแลคุณภาพการศึกษานะครับ ในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ 2551 กำหนดให้มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อยู่ด้วยกัน 4 ระดับได้แก่ 1. การประเมินระดับชั้นเรียน เป็นการตรวจสอบความก้าวหน้าในการเรียนรู้และปรับปรุงการเรียนการสอนของครูนะฮะ 2. เป็นการประเมินระดับสถานศึกษา เป็นการตัดสินผลการเรียนของผู้เรียนเป็นรายปีหรือรายภาคนะครับ 3. การประเมินระดับเขตพื้นที่การศึกษา โดยเป็นการประเมินเพื่อใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษานะครับ และ 4 นะครับ การประเมินระดับชาติ เป็นการประเมินผู้เรียนทุกคนในชั้นป .6 ม .3 และม .6 ใช้เป็นข้อมูลในการเทียบเคียงคุณภาพการศึกษาในระดับต่างๆนะครับ